สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนา สามตัวตรงโต๊ะนะคะ ยังไม่เคยลงนะคะ จะลองมาลงครั้งนี้นะคะ ถ้าไม่มานะคะ ลงแล้วไม่มา แอดมินก็จะไม่ลงอีกนะคะเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สี่หนึ่งเก้านะคะ เจ็ดสี่สอง ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็จะเป็น แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง เงินหลายพี่น้อง โอ้ยเนาะ สี่เจ็ดศูนย์นะคะ เก้าสามสอง ศูนย์หก ห้านะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะจะเป็นสี่เจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นสี่หนึ่งเก้า แค่นี้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า